สวัสดีครับ สดจากขอนแก่นนะครับ โอ้โห นี่เป็นจริงเลย นักปรัชญากรีกบอกว่า ตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์นะ สร้างก็สร้างสัตว์หลายตัว มีควายนะครับ แล้วก็มีอะไร มีลิง แล้วก็มีสุนัขนะครับ แล้วก็มีคน แล้วพระเจ้าก็เรียกวัวมา ควาย วัวควายมาบอกว่า เฮ้ย ไอ้ควาย ข้าให้เอ็งอยู่ในโลกนี้นะ 50 ปี 50 เอ้ย 60 ปี ขอโทษ พระเจ้าบอกไอ้ควายบอกว่า ให้มีชีวิตในโลกนี้ 60 ปี ไอ้ควายก็ถามว่า โม พระเจ้า 60 ปีทำอะไรบ้าง ผมบอกว่าเจ้าต้องไปตากแดดไถนาทุกวันเลย ไถนาทุกวันเลย โอ้ย ควายพูดยังไง โอ้ ถ้า 60 ปีนี่ไม่เอา อย่างนี้ขอแค่ลดลงหน่อยได้ไหม ขอแค่ 20 ปีพอ พระเจ้าเอาสงสารเอ็ง ก็ให้เอ็งก็ลดไป 40 ปี ควายก็มีอายุเฉลี่ย 20 ปีครับ นั้นพระเจ้าก็เรียกลิงมา ไอ้ลิง ข้าให้เอ็งอยู่ในโลกนี้ 30 ปี ลิงว่าทำ 30 ปีทำอะไร ก็หลอก เอาไปคนเดินผ่านมาก็หลอกคน ทำหน้าใส่คน ใช่ไหม ลิง โอ้ ถ้างั้น ขอครึ่งเดียวได้ไหมพระองค์เจ้าข้า บอก เอา เอ็งเอาเท่าไหร่ 15 ปีพอ ลิงก็อายุ 15 ปี นั้นหมาก็มา เอาไอ้หมา ข้าให้เอ็งอยู่ในโลกนี้ 30 ปีเหมือนไอ้ลิง หมาว่าไง แล้ว 30 ปีทำอะไร เอ็งมีหน้าที่เห่าคนเดินผ่านไปมา ใครมาก็เห่าเลย โอ้ อย่างนี้ขอแค่ครึ่งเดียว 15 ปีก็พอ เอา พระเจ้าก็เลย 15 ปี แต่ผมก็เรียกมนุษย์มา มนุษย์ ข้าให้เอ็งอยู่ในโลกนี้นะ 20 ปี มนุษย์ก็ถามพระเจ้าว่า 20 ปีทำอะไร พระเจ้าบอกให้ครอบครองโลกที่ข้าสร้างขึ้นมา มนุษย์ก็พูดว่าไงครับ โอ้ย นั้นน้อยไป แล้วพระเจ้าเลยถามมนุษย์ว่า เอ๊ะ เจ้าไงอ่ะ มนุษย์เลยบอกว่า อันนี้ ถ้าไอ้เวลาของไอ้ควาย เวลาของไอ้ลิง เวลาของไอ้หมา มันไม่เอาให้ข้าผมก็ได้ พระเจ้าว่า เอ็งเอาแน่นะ มนุษย์เอาแน่ สุดท้ายพระองค์ก็เลยให้เวลาของควายกับลิงกับหมาให้กับมนุษย์ ตั้งแต่นั้นมามนุษย์เราก็ทำไม 20 ปีก็ใช้ชีวิตใช้เวลาของมนุษย์ พอ 20 ปีเสร็จก็ทำไม เวลามนุษย์จบก็เป็นเวลาควายละ ทำงานอย่างหนัก 40 ปี อาบเหงื่อต่างน้ำ ดังนั้นเวลาควายหมดปุ๊บก็เป็นเวลาลิงละ มานั่งหลอกหลานเหมือนอาจารย์นี่แหละครับ อาจารย์ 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 ไอ้ยะ สลัดผักสลัดผักสลัดผักเฮ้ย กู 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 เฮ้ย เฮ้ยได้เลยคามิน ฮี จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเออเด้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 อ เออ แล้วมานั่งหลอกหลานเวลาลิง อันเวลาลิงหมดหลานโตแล้วก็เวลาหมาแล้วครับนั่งเฝ้าบ้าน ไก่ผ่านไปมาก็เห่า เออไปไหนมา เห็นไหมจบเลยใช่ไหมคามินเอา bye bye ดิ bye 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 เดี๋ยวเจอกัน1 ทุ่มนะครับเอา bye bye ดิ bye bye คามิน bye bye ดิ bye bye โอเค bye bye แล้วครับเจอกัน1 ทุ่ม.